Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you. I can be your best friend. I can be your least friend. I can be your boyfriend. But I don't wanna be your ex-friend. Don't you know this guy who sang a song about the highest common factor? And so it's kinda how this is. I'll tell you what.
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้มาพบกับเบลนะคะ
แบ็คค่ะ
วันนี้กับรายการ
เที่ยวชิคชิมค่ะ
ชิคชิม วันนี้เรามากันที่ไหนคะเบล
อัมพวาค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อัมพวานะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำอัมพวานั่นเองที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะสำหรับตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเห็นเรือนะคะ ได้เอานำของอาหารมาขายเยอะแยะเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะคุณเบลแต่อย่าลืมนะคะ จุดประสงค์ของเราก็คือ ที่อัมพวาต้องมีร้านเด็ดร้านดัง
ใช่ค่ะ
เราจะพาไปชิมกันนะคะ
もうやだって思っていたんならそれでも僕はいいけどさよならって言ったのは君なのになんで泣いたの Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. If that answer is no, what should I do? Should I cry? Should I die?
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราก็ได้ทราบประวัตินะคะ แล้วก็จุดเด่นสินค้านะคะจากแต่ละร้านไปแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ เราก็ได้รู้ปริมาณนะคะว่าประวัติความเป็นมาของร้านกาญจนาพาณิชย์นะคะ ก็จะขายกาแฟกาแฟร้านเด็ดร้านดังนะคะ ว่าเป็นมาอย่างไรนะคะ
ค่ะสำหรับผู้ที่ได้มาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวานี้นะคะ อย่าลืมนะคะมาอุดหนุนนะคะ ที่ร้านกาญจนาพาณิชย์นั่นเองค่ะ รับรองนะคะว่ามีสินค้านะคะ แล้วก็กาแฟที่อร่อยจริงๆค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปพาไปร้านเด็ดร้านดังไหนต่อก็ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านสุดท้ายแล้วนะคะ ชื่อร้านว่ากำปั่นค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับร้านกำปั่นนะคะ ก็เป็นร้านนะคะที่มีบรรยากาศนะคะ ถือว่าตอนนี้นะคะก็เป็นกลายเป็นอัมพวายามเย็นแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าบรรยากาศนี้นะคะ ต้องมาที่ร้านนี้เลยค่ะ เพราะว่ามีทั้งไอติ โบราณนะคะ แล้วก็น้ำโบราณนะคะ แล้วก็ยังมีอาหารที่อร่อยและเด็ดของร้านนี้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ การจัดแต่งของร้านกำปั่นร้านนี้นะคะจะเป็นแนวแบบคลาสสิกนะคะ เป็นโคมไฟโบราณนะคะ แล้วก็เอาไม้มาประดับด้วยความโบราณนะคะค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาสัมภาษณ์คนที่มาชิมของที่นี่นะคะ ก็ตามมาเลยขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะกำลังชิมอะไรกันอยู่คะค่ะเออขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะคุณคุณกินไอติมอะไรอยู่คะ
อาหารมะยมค่ะ
ค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อันเนี้ยอร่อยมากค่ะ อ่า มันเปรี้ยวๆแบบหวานๆเปรี้ยวๆอ่ะ อ่า
แล้วคุณล่ะคะ
อันนี้เหรอคะ อันนี้เป็นรสเด็ดของที่ร้านเลยค่ะ เป็น เป็นไอติมรสดาหลาค่ะเออ
ค่ะ
อร่อย อร่อยดีอร่อย
แล้วคุณล่ะคะรสชาติไงคะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่หมดแล้วอะค่ะ น่าเสียดายจริงๆเลย แต่ก็อย่าลืมนะคะที่เราชวนพาไปวานะคะ ก็อย่าลืมมาร้านสามร้านนะคะที่เราได้แนะนำไปนะคะ รับรองว่าเด็ดเผ็ดมันเกินร้อยแน่ค่ะ รายการเที่ยวชิคชิมค่ะ ขอบคุณค่ะ
Now come back, now come back, come back, come back, I'll take it back. I'll be here, I'll be here, I'll be waiting here for you. Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. If that answer is no, what should I do? Should I cry? Should I die? Or go crazy and then fly? Better yet, should I kiss myself? Don't